สวัสดีครับ พบกับ TeacherFirst เอฟ ซี รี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  รีวิว มามามาเปิดตัวกันยิ่งใหญ่อลังการอีกแล้วครับสำหรับวันนี้วันที่หนึ่งก็รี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  รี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  อ่ากับช่วงนี้ เทศกงเทศกาลนะครับก็คือขนมไหว้พระจันทร์ไหว้พระใจไหว้พระจันทร์ไหว้พระใจไหว้พระจันทร์ไหว้พระใจไปเลยครับนะก็ขอบคุณนะนะทิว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 ได้ส่งมา packaging packaging มากนึกว่าส่งตรงมาจากญี่ปุ่นนะครับแต่ไม่ใช่ชีแบบ ละเอียดละออมากส่งมาเราก็นึกว่าใครจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นส่งมานะ ดี เห็นไหม มีความแบบละเอียดละออนะครับนะ ขออนุญาตแบบ นะ hardcore นิดหนึ่งนะ แล้วไม่เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมมาดูซิข้างในก็ใส่ นะความละเอียดไว้ข้างในได้อย่างดีงามเลยเห็นไหมอืม packaging packaging อ่ะเรามารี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 วิว นะกันดูนะครับว่า จะเป็นยังไง อืม ทุเรียนแบบ หอมมากอยากให้อยากให้กลิ่นโชยไปนะครับนะแล้วชีบอกเลยว่า handmade handmade ทำเองแน่นอนนะส่งลูกเต๋านะครับอย่างนี้นี่โอ้โหเป็นไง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  อ่ะ ชิมกันดู หอมมากนี่ เป็นไง stuff มาแน่นๆ stuff มาจุกๆ อืม อืม ทุเรียน lover คือแบบอืม นึบ หนับหนุบ ความแป้งแบบดีความ stuff หนึบหนับหนุบแล้วแบบ อืม ดีงามพระรามแปดมาก นะ อืม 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 take time อยู่ต้อง take time ในการแบบ ขนมไหว้พระจันทร์ไหว้พระใจ อืม อือหือ ต้องไปเรียนสูตรละนะ สูตรนี้เด็ด สูตรนี้ดี สูตรนี้ดวงมากนะครับ โอเค นะเด้ บอกแค่นี้ และไปหาเรียนกันนะครับ กับขนมไหว้พระจันทร์ไหว้พระใจไปแล้วเสีย